หญ้าสองร้อยห้าสิบมัดนะคะ ลงให้พลายป๋อง เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะได้ยกหัวไม้อีกแล้วเนี่ยเบิ่งอะ รถมันใช่เลย อ๋ออันนี้อันนี้ติดมุมนี้บอก ไอ้คิวอ่ะ ครับก่อนเสียงดัง ดังอีก ปักปักปักด้วยปัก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 เสียง
โหกลับไปแล้ว คุณแม่เจเจสยามเพิ่งมานะคะ ขอบคุณคุณแม่เจเจอีกครั้งนะคะ มาจากร้านปอปอเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ น้องไปทำมาทำงานมานะคะ
ครับ นี่ตรงกระจาตกหลัง
<laughs> ย่ากินไม่ทันค่ะ วางวางไว้ หนึ่งร้อย ขอบคุณคุณแม่เจเจนะคะ ที่ลงให้สยามหนึ่งร้อยมัดค่ะ เดี๋ยวจัดเรียงให้นะคะ อันเก่าก็ยังมีหญ้าเหลือค่ะ กินไม่ทัน อันนี้วันนี้ก็มาลงให้อีกหนึ่งร้อยมัดของคุณแม่เจเจนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เจเจอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวจัดเรียงให้ค่ะ ขอบคุณคุณแม่เจเจมากๆนะคะ ที่สั่งหญ้า ให้พลายธันวานะคะ ควานเสริมห้าสิบมัดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
มาครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ พี่ควานเสริมมาเอาหญ้าแล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่เจเจนะคะ ขอบคุณแม่เจเจมากๆนะคะ ที่ลงให้ ปู่ทันใจหนึ่งร้อยมัดค่ะ ขอบคุณคุณแม่เจเจนะคะ อันนี้ก็จะลงให้คุณยายมีสิทธิ์นะคะ เพราะว่า คุณยายมีสิทธิ์เขาผูกไว้ข้างนอกนะคะ ก็จะเอามาใส่ รถพ่วงข้างนะคะ ไปให้คุณยายมีสิทธิ์ แล้วก็ ช้างที่อยู่ตรงโรงช้างชราก็จะมีอยู่ อันนี้พลายเจ้าวัดนะคะ แล้วก็จะมีคุณยายอีกเชือกนี้เชือกหนึ่ง ยายมีสิทธิ์กับพักอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็คุณยายบุญยืน เชือกนู้น
ยายบุญยืนได้ด้วยบ่ ในยายบุญยืน
อันนี้แบ่งเป็นกองๆให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ห่อไปให้คุณยายกับคุณ ตาด้านในนะคะ นี่นะคะ กองไว้สามกองนะคะ ตรงนี้ พายเจ้าวัด คุณยายท็อป แล้วก็คุณยายบุญยืนนะคะ เดี๋ยวจะเชือกนี้ชื่อคุณยายบุญยืนค่ะ คุณยายตาไม่ค่อยดีนะคะ เชือกนี้ ข้างหนึ่ง เดี๋ยวพี่ควานเขาจะมาหอบลงมาให้คุณยายนะคะ อันนี้ชื่อคุณยายบุญยืนค่ะ